พามาเบิ่งอันนี้อีกอย่างพี่น้อง นี่ไปดูอะไร ดูตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็ได้หัวมาใหม่คือกันพี่น้อง แต่คนที่เขาส่งให้เขาบอกเป็นบอนดำสตูล ใช่บอนดำสตูล เพิ่นส่งมาให้ 5 หัว 6 หัว นะคะ แต่ เขาขึ้นมาบ่คือกัน <laughs> ตัวนี้จะเป็นก้านใบ ข้างหลังใบเขาจะเป็นสีน้ำตาล เป็นสีแดงนะคะนี่ ตัวนี้ข้างหลังใบเพิ่นจะเป็นสีแดง ก้านเพิ่นก็จะออกดำๆคล้ำๆนะคะนะ ก็จะออกดำๆคล้ำๆหมดทุกอย่าง แต่ตัวนี้เพิ่นจะเป็นข้างหลังใบจะเป็นสีเขียว นะคะ ตัวนี้ก็เป็นสีเขียว นี่ มาต้นนี้ก็เป็นสีแดง สีแดงนิดๆนี่ <laughs> เพิ่น หลีกออกจาก ออกหาแสงแดดออกจากห่ม นี่ก็แม่นค่ะพี่น้อง เพิ่นกำลังขึ้นเนาะค่ะ นี่ก็กำลังขึ้น นี่ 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 ใช่ ใช่หมดเลย ปลูกใส่แบบนี้เลยพี่น้องจ้า <laughs> ไม่มีกระถาง <laughs> ปลูกใส่แบบนี้เลย <laughs> เป็นป่าของเพิ่นเลยแหละ กำลังขึ้นก็มีค่ะพี่น้อง นี่ ดูก้านใบของเขา ก้านเพิ่นจะเป็นสีแดงหมดเลยเนาะพี่น้องจ้า จะมีอยู่ต้นเดียวที่บ่คือหมู่ มีอยู่ต้นนี้ที่บ่คือหมู่ เพิ่นจะเป็นก้านเขียวๆ ตัวนี้ใบเพิ่นก็จะเป็นเขียวๆ มีแมวขโมยด้วย มีแมวขโมยมาขโมยกิน เห็นโตเพิ่นแล้วพี่น้อง <laughs> เห็นโตเพิ่นแล้ว แล้วก็เอาเพิ่นหนีแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียว แต่ตัวนี้สวย นี่ นะคะ ชอบตัวนี้ ตัวนี้เป็นก้านข้างหลังใบจะเป็นสีแดง นี่ค่ะ นะคะเพื่อนๆจ้า สวย กำลังงามพี่น้องจ้ากำลังงาม เริ่มสะสมไปเรื่อยๆ นะคะเพื่อนๆ กำลังเริ่มเก็บพี่น้องจ้าเก็บสะสมไปเรื่อยๆ นะคะ อยู่นี่แหละค่ะอยู่น้ำกันนี่แหละ บอนดำสตูล คือกันต้นคือกันอยู่จ้ะกับในกระถางต้นคือกันอยู่ เหมือนกันเด้เลย คงใช่แต่คงตัวที่ในกระถาง ที่มีคนบอกว่าเป็นบอนดำสตูลก็คงใช่อะค่ะ นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ที่มีให้บ้านบุญมีมาตลอดนะคะเพื่อนๆจ๋า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย เอาบอนดำสตูลมาอวดพี่น้อง พอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ